โอ้เพื่อนๆ ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ นะครับเห็ดสปอร์หล่นเมิดแต่ว่าก็สิเก็บไปคือเก่าครับ นี่เก็บเอาแต่ แบบนี้เลยครับ ขามันออกไปนี่แหละเพราะให้มันเป็นเชื้ออยู่นี่เลย นี่ ตามจริงแล้วนี่ครับสปอร์มันจะอยู่ใต้ใบอันนี้สิครับ มันมันถึงฝนแห้งแล้วมันหล่นถิ่มหมดเลยครับ แต่ก็ยังใส่ได้อยู่ อีกดอกหนึ่งครับผม เมื่อวานนี่ว่าจะมาเก็บมัน อากาศ บ่เป็นใจฝนตกครับก็เลยบ่ลงมา นี่ผมจะเด็ดเอาเลยโอ้โหถอนถึงทั้ง ทั้งหลากเลยตัวนี้ตัวนี้ใส่ได้อยู่ เบิ่งสปอร์ใต้ ดอกครับ ยังหลายอยู่ เอาจะเก็บไปเลยครับ เห็นได้เพื่อนๆ ดอกใหญ่ครับได้นี่ รอ มือผมกับดอกเห็ดเนี่ย เอ้ย สุดยอดเลยนี่ครับ ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่มันเลยเฮ็ดให้ อ่าสปอร์มันหล่นพร้อมครับมันถือฝนถือน้ำ